สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถจะเป็น Daylight Audi Run Flat นะคะ เวลาสตาร์ทรถจะเป็นแบบนี้นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ นี่นะคะ แสงเข้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มค่ะ นี่นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดโปรเจคเตอร์ Bi-LED PHOENIX PRO-MAX นะคะ กำลังไฟ ห้าสิบห้า วัตต์นะคะ พร้อมด้วยกรอบวงแหวน แอล อี ดี Bm Style นะคะ พร้อม Devil Eye ตาแดงนะคะ และ Daylight ไฟเลี้ยว Running นะคะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ และ แอล อี ดี ตัดหมอกนะคะ เป็นหลอดไฟนะคะ นี่เลยค่ะ สนใจงานดีๆ เนียนๆ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ